คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นการชักจูงในการลงทุน เด็กต่ำกว่า สิบแปด ปีไม่ควรรับชมจัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ห้ามเล่นตามเด็ดขาด เด็กๆ ควรได้รับคำแนะนำนะครับ
ครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใคร กลุ่มวิเคราะห์บาสเกตบอล NBA ทุกคู่ทุกเกมทุกควอเตอร์ สามารถแอดไลน์ได้ที่ แอท เอ็น บี เอ สอง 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 ครับ อย่าลืมนะครับ มีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ แอท เอ็น บี เอ สอง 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 ครับ มาพบกันแล้วนะครับกับทีเด็ดจารย์เจ ดับเบิลยู เอ็น บี เอ เฮทุกวันครับอยู่กับผมเช่นเคย ยี่สิบสาม พฤษภาคม สองพันยี่สิบห้า วันนี้มาคุยก่อนเกมครับบาสเกตบอลหญิงของสหรัฐอเมริกาเช้าวันศุกร์ครับ ลงสนามแค่ สอง คู่เท่านั้นครับ โดยคู่แรก หกโมงครึ่งตามเวลาในประเทศไทยครับแอตแลนตาดรีมเจอกับอินเดียนาฟีเวอร์ และอีกหนึ่งคู่ก็น่าดูเช่นกันครับชิคาโกสกายครับเปิดบ้านเจอกับยอดทีมอย่างนิวยอร์กลิเบอร์ตี้ ก่อนไปวิเคราะห์วิจารณ์ สอง เกมนี้ครับสรุปผลงานหน้าช่องเมื่อเช้านี้ครับ ก็เจ็บหนึ่งแล้วก็มาหนึ่งครับ โดยคู่แรกมินเนโซตาลินส์ครับ เจอกับดัลลัสวิงครับเป็นต่ออยู่ประมาณ สิบเอ็ด แต้มครับ แล้วก็ในครึ่งแรกครับมินเนโซตาลินส์ก็ออกสตาร์ทค่อนข้างดีครับ เป็นฝ่ายนำแบบชัดเจนครับ แต่สุดท้ายในควอเตอร์ที่ สี่ ครับก็มาแผ่วลงครับก็สุดท้ายจบไปด้วยสกอร์ แปดสิบห้า ต่อ แปดสิบเอ็ด เอาชนะไปได้แค่ สี่ คะแนนเท่านั้นไม่สามารถข้ามราคาเปิดได้ครับ ส่วนอีกหนึ่งคู่ครับฟินิกซ์เมอร์คิวรีเจอกับ แอล เอ Spark ครับ คู่นี้ก็เบียดกันตลอดแทบทั้งเกมครับ ก่อนแข่งสปาร์คเป็นรองอยู่ หก แต้ม คู่นี้ผมให้ยืนฝั่งมวยรองครับ แอล เอ Spark ครับ และสุดท้ายก็สามารถเข้าวินได้สำเร็จครับ แม้จะเป็นฝ่ายพ่ายแพ้ไปด้วย แปดสิบหก ต่อ แปดสิบเก้า ก็ตามครับ แต่นั่นก็เพียงพอแล้วครับที่จะทำให้สามารถเอาชนะราคาเปิดได้ครับ เนื่องจากแพ้แค่ สาม แต้มเท่านั้นครับ ก็เรียกได้ว่าคู่ สอง ครับในเวลาสายๆก็สามารถแก้ตัวได้สำเร็จครับ ก็มาติดตามกันต่อไปครับว่าในวันนี้ครับสองคู่นะฮะทัศนะของจารย์เจ จะมาทั้งสองคู่หรือไม่ครับไปเริ่มกันที่คู่แรก แอตแลนตาดรีมวันนี้เปิดบ้านเจอกับยอดทีมอย่างอินเดียนาฟีเวอร์ครับ โดยเจ้าบ้านแอตแลนตาดรีมนำโดยอลิชาเกเรียนฮาวเวิร์ดไทฮิน่าพาพาวครับแล้วก็เบรียนาโจนส์ครับและเซนเตอร์อีกหนึ่งคนบริตนี่กรินเนอร์ ส่วนอินเดียนาฟีเวอร์นำโดยสาวสวยซุปตาเคนตินคลาร์กเคลซี่มิเชลครับนาตาชาฮาวเวิร์ดดีวาน่าบอนเนอร์และอาริยาบอสตันยังคงยืนเซนเตอร์ ผู้เล่นบาดเจ็บฝั่งเจ้าบ้านเป็นจอร์ดินแคนาดาครับ ส่วนทีมเยือนมีปัญหาแค่ผู้เล่นร่างยักษ์อย่างโซฟี่คันนิงแฮมครับสถานะเป็น day to day ครับ รู้สึกว่าจะเจ็บข้อเท้าครับ หลังจากที่ลงเล่นไปแล้ว สอง เกมครับ เจ้าบ้านแอตแลนตาดรีมชนะ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง รั้งอันดับ สาม ส่วนอินเดียนาฟีเวอร์ครับ ชนะ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง เช่นเดียวกันครับ รั้งอันดับ สี่ ในสาย แต่อย่างไรก็ตามคู่นี้ครับ ถ้าเทียบตัวผู้เล่นตำแหน่งต่อตำแหน่งแล้วก็มองว่าทางด้านทีมเยือนครับอินเดียนาฟีเวอร์ค่อนข้างที่จะดูเหนือกว่าครับ แม้จะเสียเปรียบเรื่องการออกมาเล่นนอกบ้านก็ตาม สี่แต้มที่เปิดมาน่าจะข้ามฟากได้ไม่ได้โหดมากครับ ไปกันต่อที่คู่ที่สองชิคาโกสกายเจอกับนิวยอร์กลิเบอร์ตี้ โดยเจ้าบ้านชิคาโกสกายทีมอันดับ ห้า ในสายตะวันออกครับ นำโดยคอตนี่วานเดอร์สลูทเคียเนอร์ส เอเรียลแอตกินส์ แองเจิลรีส และคามิล่าคาโดโซ ลงเล่นไปแล้วหนึ่งเกมก็แพ้มาในเกมแรกครับ ผู้เล่นที่มีอาการบาดเจ็บคือโมเรียเจฟเฟอร์สัน ส่วนทีมเยือนครับยอดทีมอย่างนิวยอร์กลิเบอร์ตี้ครับนำโดยสองซุปตาร์อย่างสาวสวยซาบิน่าโยเนสคูแล้วก็บรินนาสจวตครับอดีต เอ็ม วี พี ครับ เสริมด้วยนาตาชาคราวครับที่เพิ่งถูกเทรดมาครับตัวนี้ก็ถือว่าเก่งมากครับ ส่วนผู้เล่นชุดวงในครับคอยรีบาวใต้แป้นเป็นเลโอนี่ไฟบิชครับเล่นคู่กับจงโจนส์ครับนี่ก็ถือว่ารีบาวได้อย่างยอดเยี่ยมครับลิเบอร์ตี้ลงเล่นไปแล้วหนึ่งเกมครับแล้วก็ชนะลาสเวกัสเอชมาแบบสวยงามจริงๆครับ และในเกมนี้ครับแม้จะเป็นทีมเยือนก็ตามครับทุกสำนักก็มองว่านิวยอร์กลิเบอร์ตี้ครับดูดีกว่าทุกมิติ ทั้งเกมรุกและเกมรับให้เป็นต่ออยู่ถึง สิบเอ็ด แต้ม และวันนี้ก็น่าจะข้ามฟากได้เช่นกัน ทัศนะจารย์เจ ยี่สิบสาม พฤษภาคม สองพันยี่สิบห้า คู่แรกแอตแลนตาดรีมครับเจอกับอินเดียนาฟีเวอร์คู่นี้ขอว่าตามเนื้อผ้าครับฟีเวอร์ถือว่าเก่งกว่า ส่วนชิคาโกสกายน่าจะต้านลิเบอร์ตี้ไม่ไหวน่าจะแพ้ขาดลอยเกิน สิบเอ็ด แต้ม
ครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใคร กลุ่มวิเคราะห์บาสเกตบอล NBA ทุกคู่ทุกเกมทุกควอเตอร์ สามารถแอดไลน์ได้ที่ แอท เอ็น บี เอ สอง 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 ครับ อย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ แอท เอ็น บี เอ สอง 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 ครับ แล้วพบกันใหม่ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ